วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นตัวที่แขวนไฟนะครับนี่หลายๆคนเนี่ยมีไฟแบบนี้แล้วใช่ไหมครับนี่เราซื้อไฟแบบนี้มาแล้ว แต่บางครั้ง มันไม่สามารถหาที่แขวนอะไรได้เดี๋ยววันนี้ผมมี คลิปแขวน สำหรับหลอดไฟเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูก่อน ตัวนี้ครับเวลามันแขวนครับสมมุติเราตู้เรามีบ้างหรือว่าเป็นตู้ขอบสามารถแขวนได้ทั้งสองแบบเลยเนี่ยครับมันจะเป็นตัวไว้สำหรับหนีบหลอดไฟนะครับมันจะมีทั้งหมด ที แปด แล้วก็ ที สิบ นะครับมันจะมีอันเล็กกับอันใหญ่อันนี้อันคืออันใหญ่ ที แปด นี่เอ้ยอันนี้อันนี้คืออันใหญ่นะครับอันนี้คือ ที สิบ อ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น ที แปด มันจะเป็นหลอดเล็กหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผม ทำให้ดูก่อนนี่ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับหนีบบั้งหรือว่าหนีบตัวของ อขอบตู้ได้เลยนะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเราแค่อย่างนี้เองนะครับ ก็คือใส่ ตัวหนีบเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมฮะอ่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา เอ่อ ใส่กระหลอดไฟได้นะครับนี่อย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เราสามารถเอ่อเอาไป ใส่กับขอบตู้ที่มันมีขอบตู้อย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับโอเค อ่าอันนี้ผมผมใส่เรียบร้อยนะครับเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะใส่อย่างนี้ถูกไหมครับมันก็เหมือนทั่วไปแล้วก็ไปหนีบเข้ากับอ่าตัวของ อ่าตัวของขอบตู้ได้เลยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะก็ซื้อไปอันนี้ก็จะทนหน่อยก็คือสำหรับหลายๆคนที่แบบมีตู้แล้วเราไม่รู้จะวางไงปกติเราวางในน้ำแต่ว่าบางคนวางบนบกก็หนีบกับตู้อย่างนี้ได้เลยก็สามารถจะติดขอบตู้ปลาที่มีบ้างได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหา ที่หนีบอยู่นะครับอันนี้นี่ผมก็มาให้ดูนะครับสำหรับใครอยากสั่งซื้อนะครับก็สั่งผ่านทาง ไลน์ แอท Thai Aquarium ได้เลยนะครับเป็นตัวหนีบตู้ปลานะครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับมาดูก่อนว่ามันใช้งานยังไงอยู่ตลาด ตลาดปลา เจ เจ มอ นะครับห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับนี่นะครับก็สามารถสั่งผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับนี่เอามาให้ดูครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่หลายๆคนหาอยู่เดี๋ยวมันจะมีจุ๊บหนีบกระจกอีกทีนึงนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนีบหนีบหนีบบั้งข้างๆตู้ปลานะครับนี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ